ราคาไม่แรงแล้วแพ็กเกจมันสวยเนี่ยแพ็กเกจมันสวยเนี่ย
อืม อ่า
ถามว่าเนี่ย15 บาทแพงไหมไม่แพงข้อหนึ่งหน้าตาดีนี่ไง
ไม่ อืม
หน้าตาดีรสชาติได้ไหม
พิมพ์เลยครับ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะ
ครับ
ผ่าน ไปเอามาอย่างละ500แพ็ค
ผ่าน โอ
ไป้ ผ่านแล้ว
อืม
เนี่ย
สุดยอดมาก
คนเนี่ยนะถ้ามันจะผ่านง่ายมันก็ง่าย
อ๋อมาเจอพี่ยาครั้งแรกเป็นยังไงพี่รู้สึก
พี่เขาใจดีมากเลยครับ
คิดว่าจะผ่านไหมคะครั้งแรกคิดว่าจะผ่านไหมตอนแรก
อ๋อ
ขายข้อหนึ่งหน้าตาดี
ค่ะ
ข้อสองอร่อยข้อสามไม่แพงมีสามข้อนี้คุณมาได้เลย
อืม
คุณผ่านแน่นอน อ๋ออันนี้ข้าวเหนียวดำอันนี้ข้าวเหนียวขาวอันนี้ขายห่ออะไร
ใช่ครับ อันนี้ส่ง15 บาท
ตรง15เดี๋ยวชิมก่อนว่าอร่อย
อืม
ใช่ครับ
ไหมถือ
แกะยากด้วย
เดี๋ยวยากก็แกะให้พี่ญาดิ หน้าตาดีข้อหนึ่งหน้าตาดีนี่ไง
อืม
หน้าตาดีรสชาติได้ไหม
พิมพ์เลยครับ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะ รสชาติได้
อืม
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำครับ
อ๋อ
สีขาวก็อร่อย
อืม
สีขาวผ่านแล้ว
ตากล้อง
ลองตากล้องลอง
ยกไปเลยครับ
อร่อยมันจ่ายกับเคาน์เตอร์เลย
อืม
สีดำอร่อย
สีดำอร่อยนะครับ
สีดำอร่อยกว่า
อ่า สีดำมันจะมีเม็ดข้าวเหนียวดำนะครับมันจะทำให้หอมกว่านิดนึงแต่สีขาวมันกินเบากว่า ใช่
ผ่าน ไปเอามาอย่างละ500แพ็ค
ผ่าน โอ
ไป้ ผ่านแล้ว
อืม
เนี่ย
สุดยอดมาก
คนเนี่ยนะถ้ามันจะผ่านง่ายมันก็ง่ายไม่ต้องเซาซีใช่ไหมเพราะของเขาดี ของเขาดีราคาไม่แพง
ค่ะ
มันก็ผ่านเลยไงมันไม่ยากไงไปทำมาอย่างละ500แพ็ค
อืม
พรุ่งนี้เลยได้ไหม ได้พรุ่งนี้ทำทันไหม
ไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทันอีกแล้วนะ
ต้องวัน
พอดีอ่ะ
โอ้มาจากสุพรรณกันเหรอคะ
โอ้
ใช่ครับ
สุพรรณ
นี่เสาร์อาทิตย์คนมันเยอะไง
ใช่เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ไปทำมาก่อนได้เท่าไหร่ก็เอามา
อืม
พรุ่งนี้เอามา
มาช่วงพรุ่งนี้ช่วงเย็นได้ไหมครับ
พรุ่งนี้เย็นได้ ปิด5 โมงเย็นอย่ามาเกิน5 โมงเย็น5 โมงเย็นเราปิดร้านแล้ว
ได้ครับ
เนี่ยคนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะยากนะถ้ามันจะผ่านเนี่ยเพราะขนมเขาหน้าตาดีคิดเหมือนพี่ญาไหม
ค่ะ ค่ะ
คือควักออกมาเนี่ย
อร่อยด้วยค่ะ
หน้าตามันน่ากินไง
อืม
แล้วพอมันกินแล้วมันอร่อยไง
แล้วราคาถูก
แล้วแพ็ค และ
อ่า
ราคาไม่แรงแล้วแพ็กเกจมันสวยเนี่ยแพ็กเกจมันสวยเนี่ย
อืม อ่า
ถามว่าเนี่ย15 บาทแพงไหมไม่แพง
ไม่แพงครับ
ไม่แพง
เนี่ย คนที่ไม่อยากได้เนี่ย
ไม่แพงเลย
คนที่ไม่อยากได้เนี่ยมันจะผ่านง่ายไงบางคนเนี่ยทำไมหนูไม่ผ่าน
อ่า
เซ้าซี้อยู่ได้แหละว่าทำไมเขาถึงไม่ผ่านพี่ญาบอกว่าผ่านก็คือผ่าน ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน
ค่ะ
อืม
ไปทำมาไป
อันนี้อย่างละกี่แพ็คครับ
สัมภาษณ์ก็ดิ อย่างละ 500แพ็ค
โอ้อย่างละ500แพ็ค
ทำทันไหมคะ
แล้ว ไปสัมภาษณ์ก็ดิว่ามาเจอพี่ญารู้สึกยังไงไป
อ่า อ่า
ครับพี่อันนี้เอาไว้
อันนี้เอาไว้
ให้ลูก
ให้ทีมเลยค่ะ
อันนี้เอาไว้ให้พี่
ให้ตากล้องไป
ครับพี่
<laughs>
อันนี้มาจากไหนนะคะพี่
มาจากสุพรรณ
สุพรรณครับ
มาจาก
ค่ะ
อ๋อ
สุพรรณ
ครับ
มาครั้งแรกเลยป่ะพี่
มา
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเสนอขายครั้งแรกผ่านเลย
อ๋อ
ใช่
ใช่อ๋อ
ขายอยู่ในมังกร
อ่า
สวรรค์สุพรรณนะครับ
อืม
ติดตามพี่ญาได้ประมาณ 1 เดือน
แม่เอาตังค์ไปแม่
อ๋อมาเจอพี่ญาครั้งแรกเป็นยังไงพี่รู้สึก
พี่เขาใจดีมากเลยครับ
ใจดีมาก
คิดว่าจะผ่านไหม
อ๋อ
ใช่
คะครั้งแรกคิดว่าจะผ่านไหมตอนแรก
ตอนแรกมั่นใจ70%
โอ้
เพราะว่าของเราอร่อยอยู่แล้วแล้วก็ตรงกับ
อ๋อ อ๋อ
คอนเซ็ปต์ของพี่ญาด้วยคือถูกค่ะแล้วก็
ถูก
อืม
อร่อย
ถูกอร่อยใช่
ใช่เพราะเรา
ใช่
อันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวหรือเปล่าครับพี่
ก็ส่ง 15 บาทอยู่
ใช่ครับที่บ้านเป็นคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำที่บ้านทำ
ที่บ้านเป็นคนทำแผ่นดิบ
อ๋อ
ใช่
ใช่
อืมเดี๋ยวก็ได้ออเดอร์จากพี่ญาแล้วนะ
ครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ง่ายไหม
ปังๆ
ค่ะพี่
ง่ายไหม
เฮงๆค่ะ
อ่า
ง่ายครับพี่
ไม่หรอกจริงๆแล้วบางคนมันก็ยากนะ
อืม
มันไม่ได้ง่ายไปทุกคนนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยสักแต่ว่าทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวให้มา ไปงั้นแหละแต่ไม่ได้ดูหรอกว่าเราทำออกมาหน้าตาดีไหมของขายข้อหนึ่งหน้าตาดี
ค่ะ ค่ะ
ข้อสองอร่อยข้อสามไม่แพงมีสามข้อนี้คุณมาได้เลย
อืม
คุณผ่านแน่นอน
ผ่านแน่นอนค่ะ
นะ
ครับพี่งั้นผมกลับต้องไปรีบทำก่อนแล้วครับ
<laughs>
สวัสดีครับพี่
ปังๆเฮงๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับ
ปังๆเฮงๆค่ะ